ยุคสมัยที่ผลัดเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป แต่การศึกษานั้นสำคัญไม่มีวันเปลี่ยน มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดแพร่ เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาตรี และพรีดีกรี เกรดเท่าไหร่ก็ได้ สมัครเรียนได้เลย ไม่ต้องสอบเข้า เรียนอย่างอิสระ ไม่บังคับการเข้าชั้นเรียน สามารถเรียนผ่านสื่อออนไลน์ได้ เปิดรับสมัครที่มหาวิทยาลัย และทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ 1 พฤษภาคม ถึง 2 กรกฎาคม โดยเปิด 4 สาขาได้แก่ สาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการ กลุ่มวิชาเอกบริหารรัฐกิจ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ และสื่อดิจิทัล สอบถามเพิ่มเติมโทร 054 531 870 ถึง 1 ต่อ 105 หรือ www.phrae.ru.ac.th อิสระแห่งการเรียนรู้กับอนาคตที่สดใส เลือกมหาวิทยาลัยรามคำแหง